Honda Wave 110 ตัวเก่านะครับผมมาด้วยอาการขี่ไปแล้วดับสตาร์ทไม่ติดนะครับผม ครับเกิดจากอะไรนะครับผมเดี๋ยวมาหาสาเหตุพร้อมๆกันนะครับ หัวเทียนก็ไม่น่ามีปัญหานะครับมีเสียงดังแก๊กๆๆแล้วดับนะครับผม ดับแล้วไม่ติดเลยนะครับ หัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่ๆนะครับหัวเทียนก็ใสๆนะครับผม ยังแดงๆนะครับเดี๋ยวมาดูไฟกันนะครับ ว่ามันออกหรือเปล่านะครับ ครับดูไฟที่หัวเทียนนะครับ ใช้งานได้ครับผมโอเคนะ คันนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบโซ่ นะครับผม ตัวราวลิ้น อาจจะเกี่ยวกันนะครับเพราะว่า มันมีเสียงเครื่องยนต์ดังแก๊ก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  เป็นเวลานาน หลายเดือนนะครับ เจ้าของรถก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับผม คราวนี้รถมันก็ดับกระทันหันนะครับเครื่องยนต์ เดี๋ยวผมเตรียมเครื่องมือนะครับผม ถอดไอ้เจ้าดู ปิดจานไฟนะครับว่ามัน มาร์กมันตรงหรือเปล่านะครับผม นี่ อันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยนะครับ มืดๆหน่อย ให้เราเปิดไอ้เจ้า ปิดจานไฟดูนะครับผม สังเกตนะครับผม ว่า มาร์กมันตรงนะครับหรือเปล่านะครับผมนี่เราสังเกตตัวนี้นะครับผม จะมีอักษรตัว T นะครับตรงนี้นะครับผม ให้เราหมุนหานะครับผม หมุนหาว่าดูว่าไอ้เจ้า มาร์กตัวนี้นะครับผมที่เป็นวงกลมนะครับผม มันตรงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับรูปวงกลมตรงนี้ ครับเดี๋ยวนี้ อักษรตัว T ผมก็ ตั้งมัน ตรงแล้วนะครับ ส่วนไอ้เจ้า ตัวมาร์กตัวนี้นะครับผมนี่ ที่เป็นกลมๆตรงนี้นะครับผม นี่ มันไม่ได้อยู่ ในตำแหน่งนี้นะครับผมนี่ มันขึ้นไปด้านบนนะครับแสดงว่าคันนี้ มีปัญหามาร์กเคลื่อนนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องยนต์ ดับนะครับผมเลยสตาร์ทไม่ติด ครับคราวนี้เรามาตั้งไอ้เจ้า ตัว มาร์กให้มันตรงจุดนะครับผม นี่รับรองว่าติดแน่นอนนะครับผม นี่ครับอักษรตัวทีให้มันตรงนะครับ ใช้เจ้าบล็อกเบอร์14หมุนนะครับผม หมุนไปหมุนมานะครับผม เดี๋ยวมาตั้งให้มันตรงกัน คันนี้น่าจะมีปัญหาโซ่เราลิ้นหย่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเราทำให้มันติดใช้งานได้ก่อนเดี๋ยวค่อยแจ้ง ลูกค้านะครับว่าต้องเปลี่ยนอะไรมากนะครับผม เพื่อจะให้มันสามารถใช้งานได้ ยาวๆนะครับ ตอนนี้เราทำให้ติดเขาให้เขาขี่ ไปก่อนนะครับผม ตรงนี้นะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับวงกลมแล้วก็มาร์ค สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผมให้มันตรงกัน แล้วก็ตัวทีนะครับให้มันตรงตรงนี้นะครับผม ก็ขันน็อตเข้าไปก็ลองเครื่องนะครับ
ยางมันซึมมึงไง ยางตัวใหม่เนี่ย ตัวเก่ามันปาไปแล้วบ่ ล้อผมเองตัวนี้ซึมซึม
ถ่ายมันคือดำเลยแบบที่ว่า
โดนครับโดนข้างหลัง
ส่งไปได้แล้ว
โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วแล้วมา ขันน็อตแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับผม น่าจะไม่มีปัญหานะครับ <laughs> ขันน็อตเจ้าปิดราวลิ้น โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผม แก้ปัญหา Honda Wave สตาร์ท ไม่ติดขี่ไปแล้วดับ ครับเกิดจากไอ้เจ้า มาร์คเครื่องยนต์ที่มันเคลื่อนไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม